ตัวเนี้ย free size โอ้ยตัวเองหุ่นดีจะตาย ใส่ได้อยู่แล้ว ไหนดูซิลองจะไปป่าวประกาศอย่างนั้นเหรอ
เออ
แกนี่มัน
อีเจ๊
เรื่องแค่นี้อย่างนั้นเหรอ แกอะจะเอาร้านฉันไปป่าวประกาศไม่ใช่เหรอ ว่าไม่ให้มาซื้อร้านฉันอะ สวัสดีค่ะคุณน้อง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ของลงใหม่เยอะแยะเลยนะคะ เลือกได้ตามสบายเลย
ได้ค่ะเนี่ยพอดีว่าวันนี้เจ๊ฉันน่าจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนธีมสีเหลืองด้วยนะ ร้านเจ๊มีเยอะไหม
สีเหลืองเหรอ มีเยอะแยะเลย แต่มีตัวหนึ่งเข้าใหม่สวยมากอยู่ฝั่งนู้นลองเดินไปดูนะ
ได้เลยเจ๊
ลองดูหลายๆแบบก็ได้ เอาสบายเลยค่ะ
ได้ค่ะ อืม หู อืมตัวนี้คือแซ่บเวอร์ แม่เสือสาวสีเหลือง เอาตัวเนี้ยเจ๊ ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะเจ๊
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
อุ๊ยถูกมาก
ตาถึงนะเนี่ย ตัวนี้ไงที่เจ๊บอกว่าสวยๆน่ะ
อุ๊ยหนูจะใส่ได้ไหมเนี่ยเจ๊
ได้สิ ตัวเนี้ย free size โอ้ยตัวเองหุ่นดีจะตาย ใส่ได้อยู่แล้ว ไหนดูซิลอง โอ้โหดีขับผิวมากเลยคุณน้อง
อืมได้เลยเจ๊งั้นเอาตัวนี้ละเจ๊คิดเงินเลยค่ะ
ได้จ้ะ รอสักครู่นะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ได้แล้วจ้ะ
วิขอบคุณค่ะเจ๊
ไว้มาอุดหนุนใหม่นะ
ได้เลยจ้า
ของลงใหม่ทุกวันพฤหัสนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
อย่าลืมแวะมาดูอีกนะ
ได้ โอ้ยใส่ไม่สบายเลยเนี่ย อืมครับตรงจักแลอีก โอ้ย ไหนบอกเจ๊ free size ไง ใส่ไม่ได้เนี่ย ต้องไปเปลี่ยนละ เจ๊
ว่าไงจ๊ะ
คือหนูลองไปใส่แล้วอะเจ๊มันคับแขนหนูอะหนูใส่ไม่ได้เลยเนี่ยเจ๊บอกว่าใส่ได้ไงไหนบอกว่า free size
แล้วยังไงอ่ะ มันก็มันเป็น free size อ่ะตัวเนี้ย
ก็ทำไงได้อะเจ๊ก็หนูใส่ไม่ได้อะงั้นหนูขอเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนไม่ได้ ก่อนซื้ออ่ะ ไม่ได้อ่านหรอว่าเขาไม่ให้เปลี่ยนอ่ะฮะ
เอ้า ก็หนูซื้อไปมันใส่ไม่ได้อะเจ๊ให้หนูทำไงล่ะหนูเป็นลูกค้านะเจ๊ก็ต้องรับผิดชอบสิไหนบอกว่าหนูจะใส่ได้ไหนบอกว่าเป็น free size ไง
โอ๊ย ก็มันก็แค่ร้อยเดียวเนี่ย จะเอาอะไรกับมันนักหนา ใส่ไม่ได้ก็เปลี่ยนแบบใหม่สิ จะมางกอะไรนักหนาก็แค่ร้อยเดียวเนี่ยฮะ เกินไปไหมคุณ
โอ๊ยเจ๊ถ้าอย่างเงี้ยก็เท่ากับหนูซื้อฟรีสิเจ๊หลอกลวงหนูเหรอถ้าอย่างเงี้ หนูก็ต้องเสียตังค์ฟรีไปอีกร้อยนึงอะดิ
โอ๊ยหลอกลวงอะไรถ้ามาว่าฉันหลอกลวงไม่ได้นะเนี่ยซื้อไปใส่ได้ไม่ได้ไม่รู้มาบอกว่าใส่ไม่ได้แต่ความจริงแล้วอยากจะเปลี่ยนแบบใช่ไหมเนี่ยเธอนั้นเป็นคนแบบเนี้ย
โอ๊ยเจ๊ก็ฉันถามเจ๊ย้ำแล้วย้ำอีกว่าฉันจะใส่ได้ไหมเจ๊บอกว่าฉันใส่ได้ไม่ใช่หรอแต่ฉันกลับไปฉันใส่ไม่ได้เลยจะเอายังไงเออฉันจะไปป่าวประกาศว่าอย่ามาซื้อร้านนี้นะว่าอย่ามาอุดหนุนเจ้าของร้านไม่รับผิดชอบอะไรเลย
จะไปป่าวประกาศอย่างนั้นเหรอ
เออ
แกนี่มัน
อีเจ๊
เรื่องแค่นี้อย่างนั้นเหรอแกอะจะเอาร้านฉันไปป่าวประกาศไม่ใช่เหรอว่าไม่ให้มาซื้อร้านฉันอะทำแบบเนี้ยมันไม่ได้รู้ไหมมันก็แค่หนึ่งร้อยบาทถ้าจะเรื่องมากเลยนักหนาลูกค้าแบบนี้มันบ้าจริงๆเลยเฮ้ย
อ๋อได้ทำอย่างนี้ใช่ไหม
จะทำอะไร
ก็ไม่ต้องใส่มันหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
เปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมงั้นก็ไม่ต้องใส่มันแล้ว
แกเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะเป็นประสาทหรือไงเฮ้ยอย่านะอย่าอย่านะ
ใช่ไหม หืม
ฮะ
หืมหืมหืม
แก
อะไร
แก แกทำไม
เจ๊ อยู่ไปฉัน
แกแกทำร้านฉันแบบนี้ยังไงไปแกโดนไปแกไป ไปปล่อยมัน แกเอาค่าเสียหายมาเดี๋ยวนี้
เป็นไง ไม่ เป็นไงล่ะโดนเองซะบ้างสมน้ำหน้าค่าเสียหายอยากได้เหรอตามมาเอา
ไป
สมน้ำหน้า
ลูกค้า